ที่รีสอร์ทวังน้ำเขียวหลอด พงเทพมาลาชาสิงห์ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียวบอกว่าเมื่อปี 2541 ได้ซื้อที่ดินจำนวน 28 ไร่มาจากเจ้าของไร่ข้าวโพดเดิมที่ถือครองสิทธิสปก.และเปิดดำเนินการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักตั้งแต่ปี 2551 ที่นี่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง 120 คน มีพนักงานทั้งหมด 30 คน
นี่คือแปลงเกษตรสาธิตที่เราฝึกให้พนักงานเราทำ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เราจะ ให้พนักงานทำเพื่อ ส่งผลผลิตเนี่ย มาขายให้กับเรา แล้ว พนักงานเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ตรงนี้จะมีนกเป็ดน้ำอยู่ คือมาอยู่เองธรรมชาติเนื่องจากความสมบูรณ์ของ สิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ครับ
น้ำตรงนี้ก็คือมันจะมีแหล่งซับน้ำข้างล่าง
น้ำซับขึ้นมา แล้วก็เป็นแหล่งไว้รองรับน้ำฝน
ทำไมเราถึงไม่ใช้น้ำประปาของพื้นที่อะคะ
ครับ ตรงนี้เราจะไม่เบียดเบียนชาวบ้าน เนื่องจากว่ารีสอร์ทเนี่ยการใช้น้ำใช้เยอะ ถ้าเราใช้เยอะชาวบ้านเดือดร้อน งั้นเราก็ต้อง สร้างเราเองเพื่อที่ว่า เรากับชาวบ้านเนี่ยแยกกันชัดเจนจะได้ไม่ ลบเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อย่างนี้ทำประปาเองนี่ลงทุนเท่าไหร่คะเนี่ยเฉพาะตรงนี้
ตรงนี้ประมาณ 500,000 บาท
นอกจากการสร้างที่พักให้สอดคล้องกับธรรมชาติแล้ว พงเทพบอกว่าการท่องเที่ยวมีส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างงานและรายได้ให้กับชุมชน แม้ว่าที่ผ่านมาจะยังไม่มีการจัดระเบียบหรือโซนนิ่งพื้นที่อย่างชัดเจน ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าจึงยังมีอยู่ต่อเนื่อง รวมทั้งสภาพสังคมและการใช้ที่ดินแบบดั้งเดิมก็เปลี่ยนแปลงไป
วันนี้เราทราบกันนะครับว่าพื้นที่มันมีอยู่3อย่างคือสปก.กรมป่าไม้ กรมอุทยาน มันเป็นอย่างนี้ทั้งอำเภอ เรามาอยู่เนี่ยดูเจตนาเราเนี่ยว่าเราลุกไหม หนึ่งมันมีความเจริญมาแล้ว เราถึงมาอยู่ แล้ววันหนึ่ง เขาจะเอาพื้นที่คืนเขาบอกว่าอยู่ผิด ก็ไม่เป็นไรแต่ ช่วยดูให้หน่อยว่าเรามาอยู่เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ มาปล้นทรัพยากร เรามา สร้างงานสร้างอาชีพ กฎหมายไม่ยากหรอกครับถ้าผิดติดคุก ย้ายออกจบ แต่เสร็จแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยจะทำยังไงให้คนเขาทำมาหากินได้ มันต้องคิดควบคู่กันไปอ่ะสองเรื่องนี้
แม้ว่าบางพื้นที่ในที่ดินของสปก.อำเภอวังน้ำเขียวจะเต็มไปด้วยธุรกิจท่องเที่ยวอย่างรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารนะคะ แต่ว่าที่นี่ที่นิคมเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวังน้ำเขียวได้มีการจัดสรรที่ดินสปก.ให้กับเกษตรกรไร้ที่ดินได้มีสิทธิ์ในที่ทำกินค่ะ แต่ไม่มีการให้เอกสารสิทธิ์ใดๆไว้เพื่อป้องกันการหลุดมือ และก็ต้องการกันที่ไว้ให้กับเกษตรกรถือครองที่ดินตามเจตนารมณ์ของสปก.ค่ะ ทุกๆวัน สุพรรณษาและคมสันสองสามีภรรยาจะเข้ามาดูแลแปลงผักปลอดสารพิษเป็นประจำในที่ดินสปก.จำนวน2ไร่ในนิคมเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวังน้ำเขียว พวกเขาเลือกปลูกผักสลัดผักป่วยเล้งผักชีและแตงกวา
ก็อย่างขายผักเนี่ยฮะถ้ามีแขกมาเที่ยวเราก็ได้ขายผักก็ พอมีรายได้ นอกเหนือจากที่ไปตลาด
ก็
ก็
หาพ่อค้าคนกลางค่ะ ตัดปัญหาจากพ่อค้าคนกลางมาก่อนที่เราทำผัก ถ้าเราไม่มีนักท่องเที่ยวมาซื้อโดยตรง เราจะมีปัญหาเรื่องแม่ค้ากดราคา หรือถ้าเราไม่ปลูกผักเมืองหนาวเราปลูกผักพื้นบ้านเราก็จะได้ราคาถูก เพราะส่วนมากอาชีพส่วนมากของวังน้ำเขียวนี่ก็คือการค้าขายตอนนี้นะคะ อาศัยขายของให้กับนักท่องเที่ยว ขายของฝาก ถ้าเกิดว่า รีสอร์ทไม่มีนักท่องเที่ยวชาวบ้านก็ลำบาก ก็อยากให้มีรีสอร์ทต่อไปนะคะ แต่ในโซนที่ว่าบุกรุกป่าไม้ก็อยากให้ป่าไม้เข้าไปดูแลบางรีสอร์ทก็มีในส่วนที่เขาบุกรุกไปจริงๆอะค่ะ
ดูเหมือนว่าปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในวังน้ำเขียวตอนนี้ได้ส่งผลกระทบกับหลายๆภาคส่วนในพื้นที่ซึ่งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องควรที่จะหันหน้ามาพูดคุยกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยคำนึงถึงข้อกฎหมายที่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี่จึงน่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสมกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะธิดารัตน์บุญพมร เนชั่นทีวีรายงาน